สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และ บริษัทกันตนา ร่วมกับ โตโยต้า พานาโซนิกอัลคาไล ไลปอนเอฟ โชกุบุสึโมโนกาตาริ เต็มใจเสนอ คดีเด็ด